เปิดบ้าน นายณภัทรสารภาพรักใบเฟิร์นออกสื่อ นายณภัทรปัดข่าวลือเป็นมือที่สามทำใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเลิกท็อปจรณผมเล่นหนังกับละครมาสามเรื่องผมโดนเรื่องนี้หมดเลยก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่นางเอกมีเหตุการณ์เลิกกับคู่ของตัวเองกลางเรื่องแล้วทุกคนก็โยงมาที่ผมหมดเลยแต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะผมกับพี่เฟิร์นก็เป็นเพื่อนกันที่เราถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Friend Zone มีคิวไปถ่ายต่างประเทศเยอะเลยครับคุยกันถึงเรื่องข่าวนี้ไหมก็มีพูดบ้างแต่ก็แซวกันเป็นเรื่องตลกมากกว่าขำๆกันมากกว่าไม่ได้เป็นความจริงเลยครับพออยู่ในกองเขาก็เป็นมืออาชีพมากเป็นนักแสดงที่น่ารักและก็เป็นเพื่อนที่ดีมากเลยครับมีอะไรก็คอยปรึกษาและให้กำลังใจกันทุกเรื่องและล่าสุดพระเอกหนุ่มนายณภัทรเสียงสมบูรณ์เปิดใจครั้งแรกยอมรับว่าตามจีบใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์โทรสารภาพความในใจแล้วรอลุ้นคำตอบจากอีกฝ่ายลั่นอยากให้จบเหมือนในหนัง Friend Zone ล่าสุดฝั่งของนายณภัทรออกมาเปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวก็ทำให้กองเชียร์ต้องเฮลั่นเพราะยอมรับแล้วว่าโทรสารภาพรักกับอีกฝ่ายแล้วและพูดเสียงดังฟังชัดว่าชอบอีกฝ่ายขอข้ามเส้นความเป็นเพื่อนจริงๆมันเพิ่งเริ่มครับแต่ว่าเอาจริงๆผมก็รู้สึกมานานแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีก็เลยไปปรึกษาคุณกรรชัยปรึกษาว่าพี่หนุ่มทำยังไงดีครับผมพยายามทำให้เห็นแล้วว่าผมชอบเขาแต่ว่าเขาไม่เห็นผมสักทีชอบเขาตอนไหนเปลี่ยนความรู้สึกจากเพื่อนจริงๆที่ผ่านมาก็คือเพื่อนจริงๆตลอด สี่ถึงห้า ปีที่เราอยู่ด้วยกันทุกคำพูดที่ออกมานั้นตามความจริงเราเป็นเพื่อนกันจริงๆแต่เริ่มจากตอนไหนก็ไม่มั่นใจน่าจะหลังจากกลับจากมิลานที่คิดได้อยู่ๆก็คิดขึ้นมาเฉยเลยว่าจริงๆความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ดีมากเลยนะครับรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษมากๆหาไม่ได้ที่ไหนบนโลกนี้ผมอยากให้คนนี้มาอยู่ในชีวิตผมและก็อยากให้ผู้จัดการเขามาอยู่ในชีวิตผมไปเรื่อยๆแต่เรื่องของเรื่องก็คือสมมุตินะสมมติอันนี้คือที่คิดว่าถ้าใบคบกับอีกคนณตอนนี้ผมคงจะไม่มีโอกาสแล้วผมเลยรู้สึกว่าผมอยู่นิ่งๆไม่ได้คงต้องพูดอะไรในความรู้สึกของผมที่มันเกิดขึ้นพี่หนุ่มรับทราบมาตลอดผมก็ขอบคุณแกนะครับที่แกเบิกทางให้โอกาสกับผมและก็กำลังทุ่มเทสร้างบ้านหลังใหม่ด้วยน้ำพักน้ำแรงสร้างบ้านสานฝันให้กับแม่หมูพิมปากาเป็นจริงใช่ครับคือผมตั้งใจมากมันเป็นความฝันของแม่ด้วยอยากที่จะมีบ้านพอเราเริ่มทำงานเราก็อยากที่จะสร้างจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเราก็อยากจะดูเองอยากมีความทรงจำดีๆแล้วบ้านเดี๋ยวเราก็ต้องอยู่ไปอีกนานอยากทำทุกอย่างด้วยตัวเองสถาปนิกของผมก็น่ารักแกเป็นเหมือนเพื่อนแล้วก็ทีมผู้รับเหมาทีมเอาท์ซอร์สก็น่ารัก